เนี่ยถ้าจะเลี้ยวขึ้นจะเลี้ยวขึ้นบ้าน จะเลี้ยวขวาขึ้นบ้านให้มองข้างหลังว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถตามหลังมานะคะให้เปิดสัญญาณไฟซ้ายอย่างนี้ ให้เปิดสัญญาณไฟซ้ายใช้ซ้ายไว้ก่อนรอจอดรอเนี่ยจอดก่อนถึงบ้านนะ จอดแบบนี้อย่าเพิ่งถึง เนี่ยแบบนี้ก่อนถึงบ้านแล้วดูกระจกขวาถ้ามีรถมานะคะแต่ถ้าว่าอ่าถ้ามีรถมาให้เปิดสัญญาณไฟซ้ายก่อน เนี่ยข้างหลังมีรถมาแบบนี้เนี่ยเนี่ย เปิดสัญญาณไฟซ้ายเขาจะรู้นะว่าเราว่าเราให้เขาแซง
ค่ะ
เอออันนี้เขาไม่แซงเขาเลี้ยวไปแล้วนะคะ เออเขาเลี้ยวซ้ายไปโน่นโน่นเขาไปโผล่ที่กระจกซ้ายเอออ่ะ มองใหม่ข้างหลังมีไหมมีนี่มีมีมีซาเล้งมา เออเราก็ยัง ยังไม่ไปอ่ะว่างแล้วนะคะว่างแล้วเราเปลี่ยนสัญญาณไฟค่ะเปิดสัญญาณไฟขวา นี่เลี้ยวเข้าบ้านเราวิ่งให้ถึงวิธีวิธีเข้านะคะสมมติเราจอดเมื่อกี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งก่อนนะนี่
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งเมื่อกี้เราขับเกียร์สองมานะคะเพราะครูขับช้าๆมาให้ดูนี่ พอถึง เนี่ยพอเราขับมาเห็นไหมหัวรถถึงถึงประตูบ้านเรายังเนี่ย เนี่ยถึงยัง
ยังค่ะ
อืมอันนี้ก็เรียกถึงแล้วนะ ถ้าเราวิ่งไปถึงกลางประตูอันนี้เขาเรียกว่ากลางประตูไง เอาแค่หัวรถถึงประตูบ้านถึงทางเข้านี่หัวรถถึงทางเข้าเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกถึงแล้วเนี่ย เห็นไหม จำนะ
ค่ะ
ถ้าหนูขับเลยกว่านี้มันไม่กินซ้ายเหรอหนูว่าตอนเลี้ยวมันจะกินซ้ายไหม
กินค่ะ
เออก็นั่นนะสินี่ถ้าเริ่มเลี้ยวตรงนี้เห็นไหมที่ขวาก็ออกจะกว้างเนี่ยเห็นไหมนี่หัวรถถึงแล้วอันนี้เรียกว่าถึงแล้วนะคะ นี่หัวรถถึงทำไงเริ่มเลี้ยวค่ะหมุนพวงมาลัยไปหมุนพวงมาลัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้หน้ารถค่ะแล้วก็มองนี่มองช่องมองประตู มองทางเข้าบ้านนะคะ นี่ให้หน้ารถเข้าตรงกลางเลี้ยงคลัตช์ขึ้นไป เลี้ยงคลัตช์ให้คงที่ แต่คันเร่งได้เบาๆ ได้เบาๆเฉยๆนะเอาเท้า เท้าเนี่ยสลับวางคันเร่งให้ถูกนะคะตอนที่อยากใช้ก็เอาเท้าแตะคันเร่งเบาๆอย่าเหยียบนะคะ แต่จริงๆเมื่อกี้ครูถามว่าครูเหยียบคันเร่งไหมที่ขึ้นไม่ได้ไม่ได้เหยียบนะครูแค่ปล่อยคลัตช์
ค่ะ
ปล่อยคลัตช์เลี้ยงคลัตช์เอาไว้แต่เย็นๆถ้ามันไม่วิ่งปล่อยนิดเดียวปล่อยเพิ่มนิดเดียวอย่าปล่อยเยอะปล่อยเยอะมันพุ่งขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ยก็แค่แบบเลี้ยวขึ้นมา
เหยียบเหยียบคลัตช์ระดับหนึ่ง
ครูเหลีย ปล่อยคลัตช์ใช่เหยียบคลัตช์เอาไว้อย่าปล่อยคลัตช์ค่ะเหยียบคลัตช์เอาไว้ปล่อยคลัตช์ไว้ครึ่งนึงอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เหยียบคลัตช์สุดนะเหยียบคลัตช์สุดรถไหลถอยหลังนะ เหยียบลงไปเยอะก็ไม่ได้ค่ะหมายถึงครูปล่อยคลัตช์มาไอ้ตอนที่เราปล่อยคลัตช์ขึ้นมาแล้วรถมันเคลื่อนที่ได้อะที่ครูเรียกว่าเลี้ยงคลัตช์อ่ะก็คือปล่อยขึ้นมาพอรถเคลื่อนที่ได้เราก็เลี้ยงคลัตช์เอาไว้ในระดับหนึ่ง ก็เลี้ยงคลัตช์ไว้อย่างนั้นแหละค่ะเหยียบลงรถไหลถอยหลังนะหนูชอบเหยียบลงตอนขึ้นเนินแล้วถ้าหนูปล่อยเพิ่มขึ้นมันก็พุ่งขึ้นมา เมื่อกี้ที่ครูขึ้นมาครูไม่ได้เหยียบคันเร่งครูแค่แบบเหยียบคลัตช์คงที่ไว้แล้วช่วงช่วงจังหวะที่หัวรถมันมันเกือบจะขึ้นข้างบนอ่ะเหมือนมันจะไม่มีแรงเหมือนจะไม่มีแรงขึ้นครูก็เผยปล่อยเพิ่มอีกนิดเดียวอ่ะ ใครขึ้นนิดเดียวมันก็พุ่งขึ้นมา เออ เดี๋ยวเขาไปจอด เลี้ยงคลัตช์ไปวิ่งไปให้ถึงปากซอย เอ้ยให้ถึงปากประตูบ้านเราอ่ะมองขวาใหม่ซิมีรถมาไหมไม่มีเลี้ยงคลัตช์ไว้ ไปเลี้ยวขวาค่อยๆเลี้ยวนี่ค่อยๆเลี้ยวหัวรถถึงแล้วเนี่ยเนี่ยหัวรถถึงอย่างที่ครูสอนละถึงแล้วเลี้ยวขึ้น ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวมองขึ้นไปข้างบนมองขึ้นไปบนประตู เออเลี้ยวเพิ่มนิดนึงเลี้ยวเพิ่มพอ เลี้ยงคลัตช์ขึ้นไป เลี้ยงคงที่ค่ะคืนคืนค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นไว้เก่งมากนั่นแหละคืนมา โอเคเก่งมากแล้วเมื่อกี้ทำอะไรหมุนพวงมาลัยเยอะๆอีกแหละ หนูไม่กลัวมันเลี้ยวเบียดขวาเหรอนี่ชิดขวามาจำได้ไหมครูบอกชิดขวามาก่อนถึงบ้านนี้อ้าวเลี้ยวขึ้นไป เลี้ยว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 ดีๆเลี้ยว เลี้ยวอีกชนต้นขนุนไหมเนี่ย เวลาเลี้ยวดูด้วยนะมันเลี้ยวหรือเปล่าขึ้นมาอีกอย่าเพิ่งคืนเอาหน้ารถหันมาทางนี้ค่ะพอจอด หยุดแล้วก็คืนพวงมาลัยหมุนขวาไปค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นสุดทางละเราก็ต้องจอดรถเราคืนเพราะถ้าคืนไม่ทันพอแล้วหมุนอะไรเรื่อยเปื่อย หมุนไปไหน
หนูนึกว่าหมุนสองรอบ หมุนรอบเดียว
จะหมุนสองรอบก็คือเราหมุนสุดแล้วเราถึงคืนสองสิแล้วเมื่อกี้หมุนสุดอยู่เหรอ เมื่อกี้หมุนไม่สุด
ค่ะ
แล้วก็คืนมาบ้างแล้วด้วยแต่คืนไม่เสร็จคืนไม่ครบเพราะรถมันหยุดซะก่อน
ค่ะ
ถ้าคืนมาบ้างแล้วก็คืนรอบเดียวสิทำไมทำไมมันจะมาคืนสองรอบทุกครั้งเลยไม่ได้นะ
ค่ะ
มันไม่ได้คืนสองรอบทุกครั้งนะที่ครูบอกให้คืนสองรอบคือเราหมุนขวาสุดซ้ายสุด แล้วเมื่อกี้เราเลี้ยวเลี้ยวมาแล้วเราก็คืนมาละแต่เราคืนไม่ทันเรารู้ว่ายังคืนไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็เราก็เลยหยุดรถเพราะว่าเนี่ยถ้าวิ่งไปอีกมันก็ชนรั้วบ้านเขาก็หยุดหยุดเสร็จแล้วก็คืนล้อกลับมารอบหนึ่งเพราะเราคืนมาบ้างแล้วแต่รู้ว่ามันไม่ตรง
ค่ะ
คืนมาบ้างแล้วอะแต่ยังไม่ตรงคืนรอบเดียวก็พอ เออ ไปถอยหลังออกทำยังไง เหยียบคลัตช์สุด
ค่ะ ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ถอย
เอออ่ะแล้วจะจะถอยหลังทำไง ขวาสุด
หมุนขวาสุด
แล้ว ขวาสุดไหม ไม่สุด
ค่ะ
อืม
พอดีปล่อยพอดีแล้วก็ค่อยออก
ไม่ใช่ปล่อยพอดีเอา ครูบอกว่าหมุนขวาสุดสุดแล้วคลายนิดนึงคลายพวงมาลัยกลับมานิดนึง
เสร็จแล้วคลาย ค่ะ
ไม่ใช่หมุนให้พอดีหมุนพอดีคืออะไร หืม
คลายนิดนึงค่ะ
อ่ะทำซิหมุนสุดซิหมุนให้สุดแล้วคลายกลับนิดนึง
เสร็จแล้ว ค่ะ
คลายกลับมานิดนึงอย่างนี้เออ
ถอยหลัง
เอออ่ะไปถอยหลังทีนี้มองอะไรกระจกข้างซ้ายขวานี่มองกระจกข้างซ้ายขวา อ่ะมองขวาก่อนถ้าเราถอยถ้าถอยเลี้ยวขวาให้มองขวานะถ้าถอยเลี้ยวซ้ายก็มองซ้ายปล่อยเบรกแล้วปล่อยคลัตช์ขึ้นมาน้อยๆค่ะปล่อยคลัตช์นิดเดียวเบาๆถอยหลังให้มองที่ไหนไม่ได้เกี่ยวกับข้างหน้านะคะ ชะลอไปด้วย เออนั่นแหละปล่อยคลัตช์น้อยๆแล้วมองกระจกข้าง ถ้าถอยเลี้ยวขวาให้มองขวาก่อนชะลอ
ชะลอ
เออเท้าขวาตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เท้าขวาอยู่ที่เบรกค่ะ
เอออ่ะมาถอยน้อยๆค่ะ อย่าเหยียบเบรกไว้นะ
ค่ะ
ถ้าเหยียบเบรกไว้เดี๋ยวรถมันจะพุ่งชนอ่ะมองซ้ายบ้างเนี่ยมองซ้ายบ้าง ชะลอถอยช้าๆแล้ว ปล่อยช้าๆปล่อยคลัตช์ช้าๆ ก็เหยียบคลัตช์ไว้แล้วปล่อยนิดเดียวมันก็ไอ้นี่ละชะลอดูซ้ายดูขวานี่ขวาโล่งเห็นไหมไม่มีอะไรเลยขวาห่างมาก แล้วถ้าชนตอนนี้จะชนทางไหนชนทางซ้ายอ่ะชะลอถ้าชนทางซ้ายก็มองซ้ายค่ะฝั่งโน้นไม่มีอะไรขวาห่างใช่ไหมห่างไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นนี่ถ้ามองกระจกซ้ายเนี่ยกระจกเปอร์เซ็นต์ชนมันน่าจะมีทางซ้ายมากกว่านี่เราเริ่มเลี้ยวเนี่ยเรามองกระจกขวาก่อนเพื่อเห็นว่าเออมันเลี้ยวหรือยังที่ดูกระจกขวาเป็นเพราะอะไรดูว่ามันเลี้ยวหรือยังเฮ้ยเรารู้แล้วว่ามันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวไปตามทางที่เราต้องการแล้วนี่มาเช็คซ้ายตอนเนี้ยถ้าถ้าเราเลี้ยวเนี่ยกำลังใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยคือรถเราอ่ะอาจจะชนทางด้านซ้าย
ซ้ายค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าด้านซ้ายมันมีเนี่ยมีบ้านใช่ไหมเออมีของมีสิ่งของมีอะไรวางอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวชนซ้ายเราก็มองทางซ้ายเพราะขวาห่างแหละแล้วก็มาเช็คซ้ายว่าซ้ายชนไหมถอยได้อีกนิดนึงไหมอีกนิดนึงเพื่อให้เดินหน้าได้ง่ายๆนิดนึงปล่อยเบรก มองกระจกข้างหลังค่ะไม่ใช่มองข้างหน้าเออมองกระจกซ้ายเหมือนเดิมค่ะเพราะรถมันจะชนซ้ายเนี่ยรถจะชนซ้ายคือเราแค่ถอยเพิ่ม ถอยเพิ่มแปลว่าเราก็ยังต้องมองซ้ายไม่ใช่มองที่อื่น
ค่ะ
อืมมองซ้ายว่าชนไหมอ่ะ นี่ข้างหน้ามันไปได้แล้วเนี่ย ไปได้ยังได้แล้วได้แล้วทำยังไง
ได้แล้วค่ะ
คือ
เกียร์ว่าง
อ่ะกดเกียร์ว่างใส่เกียร์หนึ่งอ่ะคืนพวงมาลัยกลับมาไอ้ที่หมุนไปเมื่อกี้เนี้ย เราหมุนมาสุดคืนสองรอบ ไม่ใช่หมุนสุดคืนสองแต่หมุนไม่สุดคืนซะเยอะเลยเอาให้มันพอดีเท่าๆกันเออ ไป เดินหน้า เลี้ยวมาด้วย เออรถมันเอียง เลี้ยวเลยไม่ใช่ปล่อยให้มันเอียงไปเยอะๆก่อนค่อยๆทำ อืม อ่ะขึ้น เพราะเราจะชิดขวาไว้นะคะเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายยากขึ้นอ่ะชิดขวาไว้หน่อยแล้ว เออนั่นแหละปรับนิดๆหน่อยๆเปิดสัญญาณไฟถูกเหยียบคลัตช์สุดชับเบรกชะลอเบรก หันหน้าไปทางซ้ายหน่อยเดี๋ยวเบียดขวาไปเนี่ยเออหันแม่ดูเอาพอดีพอดีหันซ้ายมาแล้วเนี่ยมันเบียดขวาเยอะไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยแล้วมัวแต่อะไรอยู่นี่แหละสัญญาณไฟเปิดแต่ข้างบนนู่นเลยไม่ใช่มาเปิดด้วยเหยียบคลัตช์ด้วยชะลอด้วยปรับเบรกปรับด้วยอะไรเงี้ยทำพร้อมกันหมดเลยสามอย่างหันมาสิเร็ว หันมาพอนี่หน้ารถหันมาแล้วเนี่ยนี่หน้ารถหันมาแล้วแล้วจอดตรงไหน อันนี้เราเหยียบคลัตช์สุดอันนี้เราเหยียบคลัตช์สุดไว้ห้ามปล่อยเพราะหัวรถพอด้านหน้าของรถเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลงเนินเนี่ยตั้งแต่ข้างบนแล้วมันเริ่มไหลลงเนินมาให้เราเหยียบคลัตช์สุดแล้วแตะเบรกเบาๆลงมาค่อยๆไหลลงมา
จอดปากซอย
อ่ะให้ถึงปากซอยค่ะให้รถเสมอขอบทางนะให้รถเสมอขอบทางปล่อยเบรกนิดเดียว ปล่อยเบรกอย่างเดียวไม่ต้องปล่อยคลัตช์เพราะว่าชะลอพออย่าไหลลงค่ะ ก็แค่ปล่อยเบรกเบาๆอย่าไหลลงจำไว้นะเบรกเนี่ยใจเย็นๆปล่อยนิดเดียวมันก็ไหลมันก็ค่อยๆลงค่อยๆลงละเหยียบคลัตช์ไว้ไม่ต้องปล่อยคลัตช์ยิ่งปล่อยคลัตช์นู่นพุ่งเข้าบ้านเขาฝั่งโน้นแน่นอน
เหยียบคลัตช์ไว้แต่เบรกค่ะ
ปล่อยแต่เบรกอย่างเดียวเพราะมันไหลลงเองได้แล้วมองขวามองซ้ายมองขวาให้ว่างว่างไหม
ว่างค่ะ
เออนี่ซ้ายขวาว่างอ่ะปล่อยเบรก
ปล่อยเบรก
จ้ะแล้วดูซิรถเลี้ยวไหมเนี่ยอ่ะปล่อยเบรกเบาๆสิปล่อยเบรกยังไง
ค่อยๆค่อยๆปล่อย
แล้วก็อย่าหยุดรถแล้วหมุนแบบนี้
ค่ะ
ครูบอกให้ค่อยๆปล่อยแต่หนูก็ปล่อยเลย อ่ะปล่อยเบรกน้อยๆแล้ว
ปล่อยเบรกน้อย
ล้อซ้ายมาหยุดก่อน แล้วถ้าเมื่อกี้หนูปล่อยเบรกน้อยป่านนี้เราไปถึงไหนแล้วนะเนี่ยไปปล่อยเบรกแล้ว ปล่อยเบรกมา ไอเลี้ยวด้วยพอ จับไว้จับไว้จับไว้ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเบาๆแล้วก็คืน ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาให้มันเคลื่อนน่ะไปคืนแล้ว เออไปขึ้นมา กลัวก็ค่อยๆทำไม่ใช่รีบๆหล่นๆไป ถึงแม้เนี่ยแค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้ว หันหน้ารถมา เออนิดเดียวอย่าให้เบียดซ้ายนะคะแล้วดูรถซ้ายขวาขวาว่างไหมไม่ว่างมีรถมา ว่างยัง
อืมค่ะ
อ่ะว่างแล้วมองข้างหน้าค่ะ ไปขยับรถขึ้นไปเลี้ยวช้าๆถ้ามีรถก็จอด มาหันมาหันหน้ารถไปด้วยค่อยๆหันไปด้วยหันมองขวาใหม่สิ
อ๋อไม่มีค่ะ
เออไป เราขับช้าเราก็ดูซ้ายดูขวาให้ดีๆ อ่ะเลี้ยงคลัตช์เดี๋ยวรถจะชนเสาไฟฟ้าไหม นี่รถจะชนเสาไฟฟ้าไหมเลี้ยวมา ไม่ใช่หมดแต่ดูรถแล้วไม่เลี้ยวนะเลี้ยว เลี้ยวมา เลี้ยว พอมันมาไหม
มาแล้วค่ะ
เออมาแล้วแต่ถ้าหมุนเยอะเดี๋ยวมันเข้าข้างทางทำยังไงคืน
เลี้ยวกลับ
ไวๆแล้วอย่าปล่อยคลัตช์
ค่ะ
รู้ตัวว่าตัวเองคืนไม่ทันก็ไม่ต้องมาปล่อยคลัตช์เยอะค่ะเหยียบคลัตช์แล้วคืน จะได้คืนทันไม่ปล่อยคลัตช์แล้วคืนยิ่งคืนไม่ทันอยู่แล้วรถยิ่งวิ่งไวยิ่งคืนไม่ทันไปกันใหญ่ เนี่ยถนนตรงนี้มันแคบมันรถวิ่งได้คันเดียวนะ
ค่ะ
มันไม่ได้วิ่งสองคันสวนกันได้นะ เนี่ยวิ่งคันเดียวก็เต็มถนนแล้วเนี่ย แต่เขาตีเส้นสองเลนครูก็ไม่รู้มันสำหรับมอไซค์ไงแล้วจะได้รู้ด้วยว่ารถมันวิ่งสองเลนแต่จริงๆมันวิ่งได้เนี่ยแค่คันเดียวอ้าวชะลอ เออค่อยๆเลี้ยวค่ะไปอ่าเลี้ยวมาเลี้ยว เนี่ยเลี้ยวมาเลี้ยวเดี๋ยวชนรถเขามาเลี้ยวมาพอ มันมาแล้วก็ปล่อยมือหลวมๆบ้างนะ เออปล่อยมือ มา ไปคืน เอาจับพวงมาลัยให้มันดีๆ เออไปไปเลี้ยวไปเลี้ยว วิธีการหมุนนะจะทำเข้าโค้งแบบนี้นะแล้วหมุนแบบที่ครูสอนเนี่ยทำให้มือไม่พันกันแล้วเข้าโค้งได้ดีได้สวย อย่าไปเอามืออีกมือนึงอยู่ข้างบนอีกมือนึงอยู่ข้างล่างหรือว่าค่อยๆเนี่ยเดี๋ยวได้แหกลงข้างทางแน่นอนแหกโค้งลงข้างทาง หมุนอย่างที่ครูสอนได้ทั้งเลี้ยวได้ทั้งโค้ง ค่อยๆหมุนประคองเอาเวลาคืนก็คืนง่ายเข้าโค้งอ่ะ ชะลอเนี่ยหน้าหลังไม่มีรถมา ไม่มีรถมามองข้างหน้า อยู่ในเลนซ้ายก่อนพอรถถึงประตูบ้านถึงจะเริ่มเลี้ยวเลี้ยงคลัตช์ไว้ด้วย เออมองกระจกขวาใหม่อีกครั้งหนึ่งว่างอ้าวถึงแล้วเอาเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไป ค่อยๆเลี้ยวไปเลี้ยวเพิ่มพอ เลี้ยงคลัตช์เห็นไหมว่ามันจะเลี้ยวเข้าประตูขวาคืนคืน ค่อยๆคืนค่อยๆคืน จำไว้นะเวลาเลี้ยวเนี่ย ค่อยๆเพิ่ม เบรกชะลอเลี้ยวจะเลี้ยวทันไหมเนี่ยขับรถไปอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวก็ชนต้นไม้ชนรถเขา มันยังไม่ตรงนะล้อน่ะเห็นไหมว่ามันกำลังเลี้ยวอยู่ทำยังไง เห็นรถนั้นมันกำลังเลี้ยวซ้าย
ค่ะหมุนพวงมาลัย
เออแล้วไปดึงมันไว้ทำไมไม่คืน <laughs> ก็ครูบอกแล้วเนี่ยเห็นไหมคือมันยังมันคืนแล้วแต่คืนไม่เสร็จเพราะว่าทางมันตันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรอ่ะไม่กลัวชนเหรอจอดเสร็จยัง
จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทำยังไง
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปลดเกียร์ว่างค่ะแล้วเหยียบเบรกไปด้วยทำไมรถไหลถอยหลัง
ที่แกว่า
แล้วเนี่ยครูบอกว่าเลี้ยวมาแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าว่ารถมันรถมันยังเลี้ยวอยู่ รู้ว่าล้อยังไม่ตรงเราก็คืนไปสิรอบเดียวแล้วไปดึงไว้ทำไมดึงไว้มันจะตรงอ่ะ ก็เรารู้เลยว่าเลี้ยวมาแล้วพวงมาลัยยังคืนไม่เสร็จ ก็เราคืนมารอบเดียวแล้วเราก็สุดทางมันก็คืนอีกรอบหนึ่งไงก็หยุดรถไงชะลอชะลอชะลอเสร็จแล้วคืนไป รอบหนึ่งเนี่ยรถก็ตรงแล้วเนี่ย
ค่ะ
และอีตอนเลี้ยวขึ้นน่ะ หมุนหมุนเพิ่มนิดนึงทำไมคำว่าเวลาที่ครูพูดว่าเพิ่มอีกนิดนึงทำไมเราต้องรีบหมุนเยอะๆเงี้ย รู้ไหมว่าทำไมทำผิดจนเป็นความเคยชินไปแล้ว
ค่ะ
เราเวลาเราทำผิดแล้วโดนครูว่าเนี่ยมันแปลว่าอย่าทำอย่างนั้นอีก เพราะเราทำอย่างนั้นทำซ้ำกลายเป็นความเคยชินหนูชอบแบบว่าเวลาเลี้ยวเลี้ยวไม่พอหนูชอบหมุนเยอะๆครูพูดตั้งแต่ ไปย้อนดูคลิปที่แล้ว
ค่ะ
เลี้ยวในซอยตัดแคนอะ เวลาหมุนไม่พอหนูก็หมุนเพิ่มเยอะๆเลยเห็นไหมแล้วว่ามันจะซ้อเข้าประตูบ้านตัวเองนะ เลี้ยวเข้าทางแคบมันไม่เหมือนกับเลี้ยวบนถนนถ้าเลี้ยวเข้าทางแคบหนูเซหน่อยเดียวก็ชนแล้วค่ะ มันต้องเลี้ยวเข้าไปแล้วมันตรงทางอย่างทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นหอเนี่ย ทางขึ้นบ้านเนี่ย มันเป็นเนินแล้วมันเป็นช่องแคบๆเอง เลี้ยวไม่ตรงเกิดตกใจอ่ะ
ค่ะ
มันจะเซเข้าบ้านแล้วตกใจปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกเหยียบคันเร่งอะไรพุ่งเข้าบ้านไปเลยหนูจะทำไง จะไปหมุนอะไรเยอะๆมันไม่พอก็แค่หมุนเพิ่มนิดนึงแค่นี้มันก็พอแล้วเนี่ยมันไม่พอเพิ่มนิดนึงคำว่าเพิ่มนิดนึงแปลว่าเพิ่มนิดนึงสิแล้วไอ้ที่หนูหมุนเพิ่มเยอะๆเนี่ยหมุนเร็วๆอ่ะ
อืม
หนูรู้ได้ไงว่ามันเป็นการเพิ่มนิดเดียว เพราะหนูหมุนเร็ว
ค่ะ
ก็เพิ่มอีกหน่อยนึงมันก็ไปอีกหน่อยนึงไงเราครูไม่ได้อยากได้เยอะๆคือมันเบียดซ้ายเป็นนิดนึงเราก็ปรับ เพิ่มขวาไปอีกนิดนึงตอนที่เลี้ยวมันก็ต้องปรับประคองไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่แบบหมุนทีเดียวแล้วมันจะเลี้ยวเข้าตรงเองมันไม่ใช่
ค่ะ
การเลี้ยวแต่ละครั้งเหมือนเราเลี้ยวเข้าซอยอ่ะซอยแต่ละซอยมันก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เลี้ยวเพิ่มปรับเอาประคองเอาให้มันพอดีกับทางมันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันหมุนแค่นี้เดี๋ยวมันเลี้ยวได้เองมันมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
คือขึ้นมาแล้วเอ้ยพอถึงพอถึงมุมเลี้ยวของมันอ่ะเราก็ปรับเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้มันเข้าทางได้มากขึ้นเพื่อให้มันตรงกับทางได้มากขึ้นมันก็ต้องค่อยๆปรับประคอง อ่ะถอยหลังลง อืมถอยหลังลงทำยังไง อืมเราจับมือดีๆไม่จับมือเอียงงั้นหรอก เออแล้วเดี๋ยวเวลาคืนจะคืนยังไงอ่ะไป ถอยทำยังไงไหนทำให้ครูดูซิถ้าไม่มีครูอยู่จะทำยังไง จำไว้นะว่าถอยหลังไม่มองข้างหน้าอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ สายตาอยู่ที่กระแตกกระจกข้างอย่างเดียวค่ะกระจกข้างซ้ายกับข้างขวาจำไว้ เมื่อไหร่ที่ใส่เกียร์ถอยแล้วเริ่มปล่อยคลัตช์แปลว่ากระจกข้างแปลว่าตาเราต้องอยู่ที่กระจกข้าง ถ้าหนูนั่งมองกำแพงนะนั่งมองกำแพงอย่างเมื่อกี้เนี่ยมองหน้ารถแล้วก็ถอยรับรองได้เลยว่ายังไงหนูก็ถอยชน ช้าๆถึงช่วงที่สำคัญให้เราขับช้าๆค่อยๆ ได้ยัง
นิดนึงค่ะ
เออนิดนึง อ่ะคอจอด เหยียบคลัตช์สุดเหยียบเบรกไว้ค่ะ ถ้ามันพอเราก็เลิกมองนะก็ทำขั้นตอนต่อไปไม่ใช่แบบว่า คือเราถอยพอแล้วแต่แล้วก็ยังมองกระจกข้างอยู่เลยแล้วเนี่ยคืนพวงมาลัยอ่ะครบไหมเห็นไหมแล้วมัวแต่มองกระจกข้างเราก็ไม่รู้นะว่าคืนพวงมาลัยครบจริงหรือเปล่าไม่ได้นับเพราะมองแต่มองกระจกข้างอยู่ซึ่งเราจอดไปแล้วด้วย เราจอดไปแล้วเราไม่มองแล้วค่ะกระจกข้างเปลี่ยนเกียร์ ก็ถอยเสร็จไปแล้วนี่ เราจะเราจะคืนพวงมาลัยก็ต้องคืนพวงมาลัยก็ต้องตั้งใจคืนนับรอบให้ถูกมาเลี้ยวซ้ายมา เห็นไหมเมื่อกี้นะที่เราคืนมันคืนไม่ครบ
ค่ะ
ถ้าครูไม่เตือนเดี๋ยวพอออกพอปล่อยพอปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์โน่นรถเราก็เลี้ยวเข้าต้นขนุนอีก ขึ้นมา อย่าให้รถเอียงซ้าย จะออกจากบ้านเนี่ยรถชิดซ้ายออกไม่ได้นะคะทางแคบอย่างเงี้ยต้องชิดขวาชิดขวาแล้วเลี้ยวซ้ายออก พอล้อหน้า ชะลอไว้ เปิดสัญญาณไฟเออล้อหน้าเริ่มลงก็เหยียบคลัตช์สุดไว้แล้วแตะเบรกเบาๆเนี่ยเออเริ่มลงไปตรงๆก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอดีไม่ต้องชะเง้อ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยพอดีเห็นไหมชิดขวามากกว่าซ้ายพอหัวรถถึงประตูชะลอไว้ นี่หัวรถถึงประตูแล้วหันเริ่มเลี้ยวซ้ายมา ค่อยๆสิปล่อยเบรกน้อยๆสิอย่ามาหยุดรถแล้วหมุนนะครูไม่เคยสอนบอกว่าให้หยุดรถแล้วหมุนนะ อ่านี่เลี้ยวมา เลี้ยวมา เลี้ยวมา ค่อยๆเลี้ยวมาแบบนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวมาให้หน้ารถหันมาทางซ้ายค่ะ เออแล้วมาปล่อยเบรกเบาๆปล่อยเบรกเบาๆค่อยๆลงไปให้ถึงขอบทางอ่ะมันถึงขอบทางแล้วยังอย่ามาเบรกคาทางอยู่เออ ลงไปถึงขอบทางแล้วจอดดูรถค่ะ เนี่ยให้หน้ารถเอียงไปทางซ้ายด้วยนะแล้วก็ถึงขอบทางแล้วก็จอด จอดดูรถ
ไม่มีค่ะ
อ่าซ้ายขวามีไหมดูให้ดีนะเช็คให้ดีนะ มีไหมไม่มีอ่ะเลี้ยวต่อคราวนี้
ไม่มีค่ะ
เออไม่งั้นรถเราจะเข้าบ้านเขานะคะถ้าเราไม่เลี้ยวต่ออ่ะเลี้ยวมาปล่อยเบรกด้วยค่ะ ไปเลี้ยวไปปล่อยเบรกมาแล้วเลี้ยวค่ะรถจะได้วิ่งพอจับไว้พวงมาลัยน่ะมันเลี้ยวแล้วเนี่ย ทำยังไง
หมุนคืน
คืนคืนแบบไหนคืนแบบที่ครูสอนด้วยค่ะปล่อยคลัตช์มาเบาๆจริงๆเมื่อกี้ถ้าเราไม่เหยียบเบรกไว้นะรถมันจะวิ่งได้เรื่อยๆนะเราไปเหยียบเบรกให้มันหยุดเนี่ยคืน
ค่อยๆคืน
อย่าคืนแบบนั้นค่ะหมุนดีๆ อืม ชะลอระวังชะลอ เออถึงปากซอยก่อนอ่ะ พอรถถึงแล้วเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวลงค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวโค้งไปเลี้ยว อ่ะเลี้ยวเองไปเลี้ยวลงไปดีๆ ชะลออันนี้ต้องชะลอลงเออไหลลงทุกครั้งอ่ะเวลาเลี้ยวทางลงเงี้ยให้ชะลอชะลอทำไมก็เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก แล้วให้มันไหลลงมาเบาๆ ไป เลี้ยววนไปนู่น ช้าๆช้าๆช้าๆน้องมาเรียนจากการแนะนำของนักเรียนเก่าครูนะคะคุณทิพย์มีคลิปเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยมาเรียนคุณทิพย์ก็อยู่แถวนี้แหละ คุณทิพย์มาเรียนกับครูนะคะขับเกียร์ธรรมดา สมัครเรียนสิบหกชั่วโมงเรียนเกียร์ธรรมดาเรียนเท่ากันชั่วโมงเรียนเท่ากันแต่ตอนนั้นนะเมื่อก่อนนั้นเป็นสิบหกชั่วโมงตอนนี้เหลือสิบห้าชั่วโมงแล้วแต่ชั่วโมงเดียวไม่แตกต่าง แล้วก็ไม่มีพื้นฐานเหมือนกัน ขับรถกระบะเกียร์ธรรมดาเหมือนกันชิดขวานิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอปรับประคองหน่อย เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเพราะเดี๋ยวถ้าชิดซ้ายมากเดี๋ยวมันเลี้ยวยาก อ่ะเลี้ยวซ้ายมานะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายชะลอก่อนจอดจอดตรงนี้เสร็จหยุด เมื่อกี้เราขับเกียร์สองมาถ้าขึ้นเนินอย่างนี้ต้องขึ้นเกียร์อะไรคะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นถ้าถ้าถ้าขึ้นเนินอย่างเงี้ยเกียร์อะไร
ขึ้น เกียร์หนึ่งค่ะ
เออครูถามตอบให้มันตรง
เกียร์หนึ่งค่ะ
อ่ะแล้วนี่เกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์สอง
เออนั่นแหละ
เหยียบคลัตช์สุดใส่เกียร์ว่าง
เกียร์หนึ่งเออไอ้จะเลี้ยวนี่ก็อีกเรื่องนึงค่ะครูถามว่าเราจะไปเราจะขึ้นเนินอย่างเงี้ยเราต้องใช้เกียร์อะไรเห็นไหมมันต้องมีสติแล้วเช็คกงเช็คเกียร์ถ้าเมื่อกี้หนูขึ้นไปนะใส่เกียร์สอง
ค่ะ
มันจะพุ่งขึ้นไปเร็วแล้วก็มันก็อาจจะดับได้ง่ายด้วย
ค่ะ
เออเพราะมันเป็นเกียร์สองไต่ขึ้นเนินแบบนี้ให้เป็นเกียร์หนึ่งไปวางไหมคะ
ว่างค่ะ
จ้ะวางไปค่อยๆเลี้ยวเอาหัวรถขึ้นทางก่อนนะ เอาหัวรถขึ้นไปบนทางก่อนแล้วค่อยเลี้ยวมา เออเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะเลี้ยวค่ะอ่ะเลี้ยวมาเลี้ยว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 ต้องค่อยๆไต่ขึ้นเลี้ยวมา เลี้ยงคลัตช์ไว้ไต่ขึ้นไต่ขึ้นช้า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 ๆ เออไต่ขึ้นค่อยๆค่อยๆใจเย็น เลี้ยงคลัตช์ไว้ ทำยังไงคะ
คืนพวงมาลัยค่ะ
คืนค่ะ
คืนพวงมาลัย
จ้าคืนถูกแล้วพอหน้ารถขึ้นทางก็คืนแล้วที่ครูสอนอ่ะแล้วมือขวาหมุนสิแต่เมื่อกี้เราเอามือซ้ายหมุนไปขวารู้ไหมเหมือนสะดุดสะดุดเหมือนหมุนมือขวาหมุนสิ ตอนคืนพวงมาลัยไปทางขวาแล้วก็มือขวาหมุนแต่เมื่อกี้หนูเอามือซ้ายหมุนหมุน
อ๋อทำ
มันติด
ค่ะ
อืมหมายหมายถึงหมุนแล้วมันติดติดอ่ะ มือขวาหมุนขึ้นมาอย่างนี้เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายก็มือซ้ายหมุนเลี้ยวขวาก็มือขวาหมุนเนี่ยมาหัดเลี้ยวในนี้นะหัดเลี้ยววนในลานเมื่อกี้นี้ก็ได้นะ
ค่ะ
เออเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาพอเราจะคล่องๆแล้วจะคล่องๆหน่อยมองข้างหน้าค่ะ ไปไม่เกี่ยวกับข้างหลังค่ะไป นี่ข้างหน้าทางก็แคบมอไซค์วิ่งสวนมาไปสิ ไปไปแตะคันเร่งขึ้นไปรถแซง ขับรถให้ตรงไว้นะ
ค่ะ
มันจะมาขับเซซ้ายเซขวาไปขึ้นไปขับเซซ้ายเซขวารถมอไซค์กำลังแซงพอดีหนูก็เซขวาหนูไม่ได้ดูมันก็จะชนนะคะ ไป ไปตามทาง อ่ะเลี้ยวมาช้าๆช้าๆช้าๆค่อยๆ เออมาไปไปไปเลี้ยวมาเลี้ยว หมุนพวงมาลัยแบบไหนนึกถึงครูด้วย ขึ้นปล่อยมือหลวมๆมือสูงๆไว้ค่ะปล่อยมือหลวมๆประคอง เอออย่าไปเขี่ยเคียงข้างนี้ข้อมือเออไปไปชิดซ้ายไว้แล้ว เราจะเลี้ยวขึ้นบ้านนะคะ ทำยังไง ให้ถึงรั้วหัวรถถึงรั้วสีน้ำเงินแล้วเราก็เปิดเออเพราะถัดจากนี้ไปไม่มีซอยแล้วมีซอยนี้ซอยเดียวเออมีบ้านเราแต่ถ้าเปิดก่อนหน้านี้ยังเป็นอาจจะเขาอาจจะคิดว่าเราเลี้ยวเข้าซอยก็ได้ อ่าชะลออันนี้ว่างก็เลี้ยวเลยได้นะคะเลี้ยวช้าๆเท้าคนอยู่ที่ไหน
จะดี
เออแล้วทำไมจ้องจะวางคันเร่งอย่างเดียวเลย ชะลอชะลอเลี้ยวขึ้นดีๆตั้งหลักดีๆเออหัวรถถึง
อืม
ให้หัวรถถึงแล้วก็เลี้ยวขึ้นดีๆ มองข้างหน้าไว้ค่ะคุณไม่รู้ว่ามองอะไรข้างๆมองข้างหน้า เนี่ยมองข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขึ้นเลี้ยว เลี้ยวมาเลี้ยวไหมเช็คซิหน้ารถมองไปไกลๆมองเข้าไปข้างใน เออ คืน เออนั่นแหละเห็นไหมปล่อยมือให้มันคืนเองชะลอ ชะลอก่อนชะลอ
ชะลอ ค่ะ
จะเลี้ยวเข้าชะลอสิไม่ปล่อยเบรกอ่ะโอ้โหรถพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยจะชน ว้าขึ้นมาแล้วจะมาพุ่งขึ้นมาทำไมเลี้ยวเหยียบคลัตช์สุด ทำไงรออะไรนี่คือรออะไรนี่เราจะเลี้ยวนี่เขาเอาหน้าเนี่ยเราจะเอาหน้าเข้ามาทางนี้คืนสิ เออหนูมัวแต่นั่งจ้องกำแพงแต่หนูก็ไม่คืนคืน พวงมาลัยมีสองรอบค่ะเมื่อกี้หนูบุญสุดค่ะตอนที่หนูเลี้ยวเข้ามาเนี่ย เออ วิ่งเข้าไปอีกนิดนึง พอไหมพอนี่
แล้วก็สุดปเบรก
เออทำไงจอดรถจอดรถทำยังไงจอด
หรือว่า
เออเช็คซ้ายขวานี่นี่นี่ ไอ้ไม่เขย่าเขย่าอย่างนี้นะจะเช็คซ้ายขวาดันซ้ายดันขวาจำไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้มันเคยตัวอ่ะเหยียบคลัตช์ไปนะนี่สมมติมันเกียร์สามเห็นไหมเราก็เขย่าอย่างนี้อีกอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ค่ะขอบคุณ
ที่ครูสอนคือให้ดันซ้ายขวาในดันให้
ดันซ้ายดันขวา
เออครูสอนงี้ไหมนี่เวลาสังเกตซิครูขับให้หนูนั่งครูทำไงดันซ้ายดันขวาหนูอะ
ค่ะ
อืมทำให้เหมือนครูหน่อยอ่ะดึงเบรกมือแล้ว อืมจำได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะครู เดี๋ยว
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะรู้ไหมเวลาเราขับรถนะทุกคนเหมือนกันหมดเวลาอยู่กับครูเนี่ยจะกลัวกลัวผิดกลัวถูกตื่นเต้น แต่ถ้าอยู่คนเดียวจะมีสมาธิกว่าแต่นั่นหมายถึงว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วขับได้นั่นหมายถึงว่าอยู่กับครูต้องพอทำได้นะ
ค่ะ
ต้องจำได้จำที่ครูสอนได้ เรื่องสำคัญที่สำคัญคืออย่างเมื่อกี้เนี่ยตอนเลี้ยวขึ้นครูพูด ครูพูดแล้วหนูทำตามที่ครูสอนได้แปลว่าเดี๋ยวหนูอยู่คนเดียวหนูจะจำเสียงครูที่ครูบอกแล้วหนูก็จะทำได้แต่เมื่อกี้ครูบอกว่าพอขึ้นมาเสร็จอ่ะตอนเลี้ยวเลี้ยวขึ้นได้แต่พอขึ้นมาแล้วครูบอกชะลอก็เลี้ยวขึ้นมาก็ชะลอสิทำไมเลี้ยวขึ้นมาแล้วพุ่งไหลเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออเพื่อที่จะหาที่จอดไงมันก็ต้องค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาอ่ะพอขึ้นมาเสร็จอ่ะชะลอหน่อยค่อยๆวิ่งไปแล้วหาซิว่าเออเราจะเริ่มเลี้ยวเข้าซ้ายเนี่ยมาจอดตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงไหน เออ ไม่จะพุ่งเข้ามาเลยแล้วหืมหักเลี้ยวให้ทัน
ค่ะ
คุมไม่ได้ ทีนี้ อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ทำเนี่ยเลี้ยวขึ้นบ้านเนี่ย ถึงครูจะเป็นคนบอกก็จริง แต่หนูทำตามเสียงครูได้
ค่ะ
ครูเอาอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เราแบบทำเองให้ได้ ไม่ใช่ เวลาครูสอนครูแค่อยากให้หนูทำตามเสียงครูให้ได้แค่นั้น ไม่ได้ตรงที่ขึ้นมาแล้วตรงง่ายๆเนี่ย ไอ้ยากๆอะทำได้
ค่ะ
เออ แล้วไอ้ตรงง่ายๆอะลืมครูอีก
อืม
ตรงที่หนูเลี้ยวเลี้ยวขึ้นหนูรู้ไงว่ามันยาก ถ้าหนูไม่ทำตามครูบอก หนูจะทำไม่ได้ หนูก็เลยตั้งใจฟังครูว่าครูให้ทำแค่ไหน แล้วหนูก็เลี้ยงคลัตช์ไว้แค่นั้นมันก็เลยวิ่งขึ้นมา แล้วก็คืนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตรงเลี้ยวขึ้นมันยากกว่าตอนที่วิ่งมาแล้วจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ แต่พอขึ้นมาได้แล้ว หนูก็ลืมครูอีกแล้ว
ค่ะ
ครูบอกให้ชะลอไม่ยอมชะลอ นี่คือข้อเสียที่ผิดตรงนี้นะคะ วันนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ย ถ้าเดี๋ยวเรียนจบแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันคล่องแค่นั้น
ค่ะ
อืมทำแบบเนี้ยแล้วก็ดูคลิปเอา ดูคลิปแล้วจำให้ได้ เวลาเลี้ยวไม่พอก็หมุนเพิ่มนิดนึง ไม่ใช่หมุนเพิ่มเยอะๆ ดูเลี้ยวมันเข้าซ้าย อย่างเมื่อกี้ตอนเราเลี้ยวขึ้นบ้านอย่างเงี้ย เลี้ยวขึ้นเนินบ้าน แต่เราเลี้ยวน้อยไปหน่อยแล้วมันเข้ามาเบียดซ้าย อ้าวเราก็เพิ่มอีกนิดนึงมันก็ตรงแล้ว แต่ถ้าเราเพิ่มเยอะๆมันกลายเป็นว่าตอนคืนจังหวะคืนเราจะคืนไม่ทันอาจจะเลี้ยวเข้าห้อง เลี้ยวเข้าบ้าน
ค่ะ
เออ เลี้ยวเข้าข้างทางแทน เพราะจังหวะคืนคืนไม่ทัน เพราะเราหมุนเร็วเกินไป หมุนเยอะเกินไปอ่ะ ถ้าไม่พอรถมันเบียดซ้ายหมุนขวามานิดนึง เพิ่มเบาๆ อ่ะ แล้วก็คืน เพราะช่วงจังหวะนั้นอ่ะเลี้ยวมาแล้วต้องคืนละ
ค่ะ
ช่วงจังหวะที่จะคืนแล้วอ่ะ จะคืนกำลังจะคืนอยู่แล้ว แล้วเราเพิ่งมาหมุนเพิ่ม มันอาจจะทำให้เราคืนไม่ทันเสียหลัก ตกใจ พุ่งชนเข้าบ้านก็ได้
ค่ะ
อืม อ่ะ จะดับเครื่องทำง่าย เออ ปิดแอร์ ปิดแอร์ ปิดแอร์เสร็จ ดับเครื่อง
คือ
จ้ะ ดึง เอามาหาครู ปิดทางซ้ายค่ะ เวลาเปิด เปิดทางขวา เออ
แล้วก็
ชักกุญแจออกมา หมุน หมุนอีก ได้
ดันขึ้นไหมครู
กดลงไปแล้วก็หมุนอีกรอบนึง
กดลงไปแล้วก็
เออ นั่นแหละ เอาออก อืม